สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทั้งหลายเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะพี่น้อง กับดวงจันทร์เครื่องเนาะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งรถเกี่ยวเนาะ เป็นของรุ่นกลางเนาะ ปากก็ 2 เมตร 70 เนาะพี่น้อง ปาก เครื่องฮีโน่เนาะพี่น้อง โซ่ก็ 48 เนาะพี่น้อง ตัวเดิน 12 ปั๊มไดกิน 22 เนาะพี่น้อง ฮีโน่ บ่ฮู้ว่าฮีโน่รุ่นใดเนาะพี่น้อง เครื่องก็บ่ค่อยรู้ปานใดเนาะ เอา ตอนนี้ก็เริ่มดำเนินการแล้วเนาะพี่น้อง ออกงานแล้ว บริษัทยี่ห้อหยังเนี่ย โอ้ ยี่ห้อหยังเนี่ยเถ้าแก่ ยี่ห้อหยังก่อนเนี่ย
ซันซัน
ซันซัน โอ้ อันนี้ก็ยี่ห้อซันซันเนาะพี่น้อง โอ้ พี่น้อง ได้มาพบมาพ้อกันครับ เริ่มเกี่ยวข้าวนาปีเนาะพี่น้อง เปิดงานแรก เอา ทางนั้นก็เอาแล้วพี่น้องเอ้ย ออกสองคันเลยเช้าเนี่ย อันนี้ก็ฮอยเกี่ยวเมื่อวานนี่เนาะพี่น้องเนี่ย โอ้ย แดดอยากส่องเล็กน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สมคิดเนาะพี่น้อง สมคิดของรุ่นใหญ่เนาะ ปาก 3 เมตร 20 เนาะพี่น้อง ตัวเดิน อิหยังวะ ตัวเดิน 12 เนาะพี่น้อง โซ่ 48 เนาะพี่น้อง ตัวเดินเครื่องฮีโน่คือกันเนาะ เป็นของปีใดวะ เดี๋ยวสิเบิ่งเด้อพี่น้องว่าเป็นของปีใด ขับเคลื่อนโดยช่างวุฒิเนาะ เอ้ย ช่างอุ้ยเนาะพี่น้อง ช่างอุ้ย มืออาชีพเนาะพี่น้อง โอ้ ล้อน้ำบ่ว่านี่ใหม่หมดเลยตัวพี่น้อง จานโซ่ โอ้ ตัวเดิน โอ้ ขับเคลื่อนโดยช่างอุ้ยพี่น้องเลย เครื่องฮีโน่กันพี่น้อง 260 แรงม้าเนาะตัวเนี้ย ปั๊มไดกิน 23 พี่น้อง อันนี้สมคิดเนาะเถ้าแก่ เอา เราจะพาไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้อง เราจะไปเกี่ยวใส่ โอ้ เสียงเทอร์โบหวานอีหลีพี่น้องเลย เอา เบิ่งกันยาวๆไปเลยเนาะคลิปนี้ ผู้ใดมักจังซี่ ผู้ใดมักคลิปรถเกี่ยว ตอนนี้ก็เริ่มจะลงเข้านาปีเนาะพี่น้อง เริ่มมีการย้อนเกิดขึ้นแล้วเนาะ อันนั้นก็ซันซันเนาะพี่น้อง รุ่นกลางเนาะพี่น้อง ของเถ้าแก่สาเพิ่นก็มีสองคันเนาะพี่น้อง กำลังแยกงานกันไปเกี่ยวเนาะพี่น้อง งานตอนนี้ก็เริ่มแล้วเนาะพี่น้อง ข้าวนาปี ข้าวหอมมะลิของเขตร้อยเอ็ดเนาะพี่น้อง ตอนนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันเลยเนาะ เพิ่นสิไปทางไหน โอ้ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่รถเข็นข้าวช่างต้อยเลยเนี่ย โอ้ ให้ถ่ายเด้อช่างต้อยเอ้ย สิไปเข็นข้าวไสล่ะ ฮะ โอ้ เอาไปไป โอ้ นี่บ่สิไปเกี่ยวของช่างต้อยนี่ติ โอ้ โอ้
แดดพอดี
จักไร่นั่นน่ะ
11 12 ไร่นี่ละ
อันนี้เดี๋ยว อันนี้เป็นของผู้ใด
ของ แล้วก็ไปของนางน้อย ไปของโล
โอ้ โอ้ หลายแล้วตัว มื้อนี้ม่อมมื้อแล้ว
ขึ้นหนองแวงหันหัน 10 ไร่
โอ้ โอ้ย บ่ฮู้ว่ามาเกี่ยวเนาะ อันนี้ก็เป็นเทรลเลอร์เพิ่นเนาะพี่น้อง มีซูเนาะ เทรลเลอร์ของเฒ่าแก่สาเพิ่นเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ย้ายลูกน้องออกแล้วเนาะพี่น้อง พุ้นน่ะ เดี๋ยวสิพานำไปเบิ่งใกล้ๆ เนาะพี่น้อง เอาไปกันเลย เดี๋ยวไปเคี่ยวรถพี่ดอก ตอนนี้ก็ตามรถเกี่ยวอยู่พี่น้อง กำลังย่างไปหาหม่องเกี่ยว ก็ตอนนี้ก็ย่างได้มาประมาณ 100 เมตรแล้วล่ะพี่น้อง อันนี้ก็ข้าวนาปีเนาะ กำลังเริ่มได้เกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายก็เริ่มสิได้เกี่ยวแล้วเนาะ ข้าวนาปี ปีนี้ก็รถเกี่ยวก็บ่ทันได้มาเนาะพี่น้อง ปีเนี้ยกำลังเดินเบามาแล้วพี่น้อง ขับเคลื่อนโดยช่างอุ้ยเนาะพี่น้อง คันนี้ก็เป็นของสมคิดเนาะพี่น้อง ปาก 3 เมตร 20 เนาะ เป็นตัวใหญ่เนาะ เครื่องฮีโน่ 260 แรงม้าเนาะ ปั๊มไดกิน 23 พี่น้อง แต่โซ่ 48 ข้อเนาะพี่น้อง ล้อนำ 12 เนาะพี่น้อง มอเตอร์ 12 โอ้ ขับเคลื่อนโดยช่างอุ้ย โอ้ นิ่งอีหลีพี่น้อง โอ้ นิ่งดีครับ โอ้ นิ่งดี นิ่งดี โอ้ เมื่อพี่น้อง เข้าสุดลูกหูลูกตาเลยดิพี่น้อง เขตเนี่ย ทางนี้ก็แก่หมดแล้วเด้พี่น้อง ก็แต่ปีนี้รถเกี่ยวก็บ่ทันได้ลงมาเนาะ ปีเนี้ยมีแต่ของเถ้าแก่สาเนาะ รถเกี่ยวหมู่บ้านเนาะพี่น้อง แถวนี้ก็ เขตนี้ก็หลายหมื่นไร่เนาะพี่น้อง เขตเนี่ย เดี๋ยวไปพ้อกันข้างหน้าเลยเนาะพี่น้อง ได้ตั้งอุ้มแล้วพี่น้อง ใส่ละ ไฮ่ใดละคนหนุ่ม ลงไฮ่ใด เฮ้ยเว้ย ไฮ่นี่บ่ จักไร่เนี่ยของช่างต้อยเนี่ย โอ้ ล่ะพี่น้อง มึงเข้านาปีเขาพี่น้อง เขตร้อยเอ็ดเนาะ ก็นี่ก็เริ่มสิลงเนาะพี่น้อง ประเดิม เช้านี้เนาะพี่น้อง ประเดิม มื้อนี้ก็ได้มาพ้อครับ ช่างอุ้ยพี่น้องเอ้ย มือเอกเถ้าแก่สา พุ้นล่ะ ช่างอุ้ยผู้อยู่เทิงพุ้นล่ะ ช่างอุ้ยมากประสบการณ์ ประเภทฝีมือนี่ต้องยกให้ช่างอุ้ย
ครับ ขี่รถมาออกมากับไผบ่ได้หำตอน ฮะ หำขี่รถมากับไผตอน ฮะ หำขี่รถมากับไผตอน
เริ่มมาเล็งแล้วพี่น้องเอ้ย เทอร์โบหวานๆ ขับเคลื่อนด้วยช่างอุ้ย ไปแล้วพี่น้อง งานแรกของมื้อนี้พี่น้องเอ้ย งานแรกแหกหมาน ขับเคลื่อนด้วยช่างวุฒิ เอ้ย ช่างอุ้ย วันนี้ได้มาพบพ้อครับ รถเกี่ยวสมคิดเนาะพี่น้อง รุ่นใหญ่ของปี 2010 เนาะพี่น้อง เบิ่งกันไปยาวๆ ไปเลยเนาะ ตอนนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วเนาะพี่น้อง เอา โอ้ แต่เร้าใจครับพี่น้องเอ้ย เอา มันๆ งานแรกแหกหมานของมื้อนี้พี่น้อง โอ้ โอ้ น้ำก็บ่ค่อยไหลพี่น้อง น้ำพอดีๆ นี่แหละ โอ้ ไปแล้วพี่น้อง ยาวไปแล้ว โอ้ ย่างนำบ่ทันเลยพี่น้อง ไป จวดๆ ไปเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางหน้าจักหน่อยพี่น้อง โอ้ โอ้ ไวอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ ย่างนำบ่ทันพี่น้อง ไวอีหลี ตัวเดินมันดีอีหลี ช่วงล่าง อยู่อีหลี โอ้ บ่ทันได้สุดหัวงานอยู่พี่น้อง ยาวไป ยาวไป บ่ฮู้ว่านาแปลงนี้จักไร่เนาะพี่น้อง เข้าช่วงนี้ก็บ่ปานใดเนาะพี่น้อง อยากห่วงแงอยู่แต่ห่างเนาะพี่น้อง แถวนี้มันสิมักเป็นเดิ่นเหยียดเนาะพี่น้อง มันได้ แต่ฝั่งนี้ก็งามอยู่พี่น้อง เข้าแจแล้วพี่น้อง เข้าแจแล้ว โอ้ ไวอีหลีพี่น้อง โอ้ เข้าทางนี้หนาอยู่ โอ้ ไวอีหลีพี่น้องเอ้ย เข้าฝั่งนี้หนาดีพี่น้อง หนาแล้วฮวงใหญ่เนาะ คลิปนี้ก็เบิ่งกันไปยาวๆ เลยเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็เปิดรอบแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ เร็วอีหลีพี่น้อง แล่นนำบ่ทันเลย โอ้ ตัวเดินแน่นอนอีหลีพี่น้อง ตัวเดิน 12 เนาะ ปั๊มไดกิน 23 พี่น้อง เครื่องเทอร์โบเนาะพี่น้อง ฮีโน่ KO8 ฮีโน่ KO8C นะพี่น้อง ของ K2 เนาะ กับเทอร์โบหวานๆ พี่น้อง พุ้น ไปแล้วพี่น้อง กำลังเข้าโค้ง กับ นาแปลงนี้คันบ่ 4 ก็ 5 ไร่พี่น้อง ประมาณนี้แหละ เป็นยาวๆ เนาะ แต่เหลียวเบิ่งแล้วก็คันบ่ 4 ก็ 5 นี่แหละพี่น้อง นาแปลงเนี่ย เขาก็ถือว่าฮวงก็ดีระดับหนึ่งอยู่พี่น้อง เดี๋ยวรอให้เพิ่นโค้งมาก่อนเนาะพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง โอ้ แล่นไวอีหลีพี่น้องเอ้ย ย่างนำบ่ทันเลย ไว ไวพี่น้อง ปากกะกว้างเนาะพี่น้อง 3 เมตร 20 เนาะ รถเกี่ยวคันนี้ปี 2010 เนาะพี่น้อง ของสมคิด โอ้ ไวอีหลีพี่น้อง จวดๆ เลย ย่างนำบ่ทันพี่น้องเอ้ย ล้า เฟียงก็บ่ฟงไกลเกินไปเนาะพี่น้อง เฟียงก็ฟงพอดีพอดีเนาะ ระยะเฟียงฟงเนาะ บ่ไกลเกินไปเนาะพี่น้อง ลางเทื่อไกลหลายก็บ่ดีเด้อพี่น้อง ยามเวลาเกี่ยวหัวงานเนี่ยมันข้ามไปใส่นาผู้อื่นเนาะ เขาเจ้าก็ว่าเนาะพี่น้อง มันไกลหลาย อันนี้ก็รอบที่ 3 แล้วพี่น้อง รอบไปแล้วรอบที่ 3 แปลงนี้ก็ของนาเสี่ยต้อยเนาะพี่น้อง ก็ลงเจ้าแรกของมื้อนี้เนาะ มื้อนี้มาพบพ้อกันคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย กับสมคิดเนาะ รถเกี่ยวสมคิด กำลังมาแล้วพี่น้อง รอบสามพี่น้อง รอบสาม รอบสี่พี่น้อง ยาวไปเลยรอบสี่ โอ้ น้ำเครื่องแข้งเลยพี่น้องเลย ก็ใกล้แล้วเนาะพี่น้อง ใกล้จะจบแล้ว โอ้ เร็วอีหลีพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็จะได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปจังซี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อจะได้เป็นกำลังใจผู้สร้างคลิปเนาะ คลิปนี้ก็ขอลาคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย